สวัสดีค่ะ แป้งจาก Facebook Page Merch by Amazon สำหรับเริ่มต้นนะคะ สามารถเข้าไปติดตามกดไลค์กดแชร์กดไปอ่านได้ค่ะ เกี่ยวกับธุรกิจ Merch by Amazon และธุรกิจอื่นๆ ที่อาจจะค่อยๆมีเพิ่มขึ้นเพิ่มเติมขึ้นมาในหลังจากนี้ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็จะมาพูดต่อเนื่องจากคลิปที่แล้วที่พูดถึงว่าที่มีการอธิบายว่าธุรกิจ Merch by Amazon คืออะไร ธุรกิจ POD มันดียังไง ก็คือหลักๆก็คือว่า เราทำส่วนใหญ่เราทำเสื้อผ้าขาย จริงๆมันมีสินค้าชิ้นอื่นด้วยแหละ เอาเป็นว่าเราทำเสื้อผ้าขายออนไลน์ ขายได้ทั่วโลก และเราไม่ต้องติดต่อลูกค้า ไม่ต้องติดต่อซัพพลายเออร์ ไม่ต้องมีการติดต่อหลังร้าน ไม่ต้องดูแลสต็อก ไม่ต้องดูแลหลังร้าน ไม่ต้องทำอะไรเลย สิ่งที่เราทำก็คือว่าเรา ดูว่าลูกค้าต้องการอะไรช่วงนี้ เราก็จะออกแบบลาย ซึ่งเอาจริงๆลายก็ไม่ได้ยากอะไร แป้งก็จะมียกตัวอย่างอยู่ในอีกคลิปหนึ่งก่อนหน้าเกี่ยวกับ ออกแบบใน Canva ง่ายๆ ก็สามารถขายได้เหมือนกันนะคะ แล้วก็ ออก หาดูว่าลูกค้าชอบกำลังจะหาอะไรกัน แล้วก็ทำสิ่งนั้นไป เพราะลูกค้าชอบตัดสินใจซื้อสินค้าของเรา ทางเว็บไซต์ที่เราเอางานไปลงเนี่ย เขาก็จะเป็นผู้ผลิตสินค้า แล้วก็ส่งสินค้าชิ้นนั้นไปยังหน้าบ้านถึงบ้านลูกค้าให้เลย แล้วเราก็จะได้รับส่วนแบ่ง เว็บไซต์ก็อย่างพวกที่ทำพวกนี้ก็อย่างเช่น amazon.com ทุกคนก็น่าจะรู้จักอยู่แล้วว่า Amazon มัน ใหญ่นะ แล้วก็ขายได้ทั่วโลกด้วยเช่นกัน กลับมาตรงนี้ก็คือว่าถ้าไม่มีพื้นฐานอะไรมาก่อนเลยจะสามารถทำธุรกิจนี้ได้ไหม คือไม่มีพื้นฐาน วาดภาพก็ไม่เป็น ออกแบบก็ไม่เคยออกแบบ ไม่เคยรู้อะไรเกี่ยวกับการออกแบบการดีไซน์อะไรเลย จับคู่สีไม่ถูก ใช้โปรแกรมก็ไม่เป็นอะไรอย่างเงี้ย แต่สนใจนะ ไม่รู้จะเริ่มยังไงดี มันดูแบงค์ไปหมดเลย คือไอ้สิ่งที่แป้งพูดมาทั้งหมดเนี่ย คือเคยเป็น ก็เลยเขียนออกมาตามที่เราเคยเป็น พยายามคิดออกมาว่าเราผ่านอะไรมาบ้างอะไรอย่างเงี้ย ก็ แป้งเป็นตอนช่วงประมาณ น่าจะประมาณปีครึ่งแล้วที่เรามาเจอธุรกิจหนึ่งก่อนที่จะมาเข้ามา POD เนี่ยแหละ ก็เลยมันจังหวะโควิดด้วย มันก็เลยทำให้เราไม่มีทางเลือก ก็เลยต้องมาทำโอเค อันนี้จะเป็น คลิปวิดีโอก่อนหน้าที่อธิบายดูว่าธุรกิจไอ้ Merch by Amazon น่ะคืออะไร ก็สามารถที่จะย้อนกลับไปดูได้ แล้วแป้งก็จะมียอดที่แป้งทำได้ด้วยเหมือนกันในช่วงแรกๆว่าเราเติบโตอะไรต่างๆเป็นยังไงบ้าง นะคะ ก็ โอเค ต่อไป คือพอเราเริ่มต้นจากเรามองว่าเราเริ่มต้นจากศูนย์เนาะ เราก็เลยคิดว่าเฮ้ย แล้วเราจะสู้คนอื่นได้หรอ ถ้าเราสู้คนอื่นไม่ได้แต่ว่าเราไม่สนใจ เรามาดูว่าถ้าเราอยากจะ อยู่รอดในตลาดนี้ได้ เราควรจะต้องอะไรคือสิ่งสำคัญ ก็นั่งคิดนั่งคิดนั่งคิด ก็ได้มีอยู่3ข้อ 1. ความเชี่ยวชาญ 2. Research 3. ปริมาณ คืออะไร ความเชี่ยวชาญก็อาจจะรวมถึงเรื่องเกี่ยวกับ skill การออกแบบ การใช้โปรแกรมความ professional รู้ว่าจะต้องออกแบบอะไรยังไง หรือว่าวาดภาพเก่งอะไรอ่ะ ไม่มีสักอย่างเลยจ้ะ ของสำหรับแป้ง อันที่2 research คือเราคิดว่ามันควรจะจำเป็นจะต้องมี เพราะว่า มันไม่ใช่ว่าเราจะหว่านงานทุกอย่างไปแล้วมันจะขายได้ อย่างน้อยอ่ะคือตัวเราอ่ะต้องรู้ว่า เรากำลังขายใครอยู่นะ และในช่วงเวลาเนี้ยเขาลูกค้ากำลังจะ หาอะไรกันเขากำลังจะต้องการอะไรกัน อันนั้นอ่ะคือสิ่งที่มันจะช่วยเราสโคปไปแล้วว่า ในช่วงเนี้ยเราควรจะต้องทำงานประเภทนี้นะ แนวนี้นะ ไม่ใช่ว่าแบบไปทำอะไรก็ไม่รู้ แต่คนเขาต้องการตรงนี้กัน อันที่3คือปริมาณ คือเราก็มองว่า เฮ้ย สมมุตินะ ถ้าเกิดว่าคนที่ ออกแบบเก่ง รีเสิร์ชเก่ง แล้วปริมาณเขาแบบมีงานเยอะด้วยอย่างเงี้ย แปลว่า ลูกค้าจะต้องซื้อของเขาเรื่อยๆแน่ๆ รายได้ที่เขาได้ สิ่งที่เขาได้กลับมา น่าจะต้องเยอะมากมากๆแน่ๆ แต่คราวนี้ในเมื่อเราไม่มีอะไรเลยอ่ะ เราจะเริ่มยังไงดี แป้งก็เลยมองว่า ความเชี่ยวชาญอ่ะ มันต้องใช้เวลาใช่ไหม มันต้องมีการฝึก ต้องทุกอย่างอ่ะ ต้องมีการลงมือทำจริงๆ เราถึงจะรู้ว่าสิ่งที่เราทำอ่ะ มันถูกหรือมันผิด หรือว่ามันอาจจะมีอะไรที่มันดีกว่า บางอย่างที่เราเข้าใจว่าถูกนะวันนี้ วันหน้าเราอาจจะรู้สึกว่า เฮ้ย เราเปลี่ยนช่วงเวลาทำมาเป็นตอนนี้ดีกว่า ณ ช่วงนี้ คือมันจะเป็นประสบการณ์ที่เราจะได้เรียนรู้จากมัน จากการลงมือทำจริงๆ ผ่านตัวของตัวเราเอง อันที่2คือ research หาไม่เป็นก็ฝึกได้จากการสังเกต เสร็จมาทดลอง ก็ ทดลองแล้วก็มาวัดผลดูว่า เฮ้ย แบบ A หรือแบบ B ดีกว่ากัน มันก็จะเป็นประสบการณ์ของเราแล้ว อันที่3คือปริมาณ ในเมื่อเราออกแบบเราทำอะไรไม่เป็น การที่เรา ฝึกทำทุกวัน มันก็คือการ เป็นการปริมาณอย่างหนึ่งนะ สำหรับแป้งที่แป้งมอง แรกๆเนี่ย ทำโห แย่มาก ยอมรับเลยแย่มาก แล้ว คือแต่ก็ฝืนทำทุกวัน เราก็จะค่อยๆเหมือนแบบ ปรับหมุนซ้ายบ้าง หมุนขวาบ้าง เปลี่ยนฟอนต์บ้าง เอาดาวมาแปะบ้าง อะไรอย่างเงี้ย มันก็จะ เหมือนเราให้เวลามันเยอะขึ้นอะ มันก็จะพอผ่านไปสักพักหนึ่ง เราเริ่มขายได้แฮะ พอเริ่มขายได้ปุ๊บ หายได้แบบ สักพักหนึ่งอะเราก็เอางานเก่าเนี่ยมาเทียบกันดูเฮ้ย มาไกลนะ คือ หลายๆงานอะงานช่วงแรกๆที่เราทำเนี่ยเรากลับไปมองแล้วรู้สึกว่า กล้าลงด้วยเนาะกล้าลงขายด้วยเนาะงานอย่างเงี้ยแต่ก็ ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะเพราะว่าไม่ว่าจะดีหรือไม่ดีอะการที่เราได้ลองทำการที่เราได้ฝึกฝน การที่เราได้หัดตัดสินใจด้วยตัวเองเนี่ยมันจะทำให้ เรามีประสบการณ์และในอนาคตอะเราก็จะปรับปรุงพัฒนาตัวเองของเราได้ดีมากกว่าการที่ มัวแต่สำหรับตัวแป้งแป้งมองว่ามันดีกว่าการที่มัวแต่ไปฟังคนอื่น เพราะเวลาแป้งเรียนพวกนี้เวลาบางทีแป้ง เวลาแป้งฝึกเวลาแป้งเรียนรู้ตรงนี้ แป้งก็ฟังคนอื่นนะแล้วเราก็อะไรที่เขา บอกว่าไม่ดีอ่ะบางทีเราก็ มันไม่ดีจริงหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะได้รู้ว่า มันไม่ดีในส่วนไหนมันดีในส่วนไหนมันอาจจะเหมาะกับแบบนึงกับอีกส่วนนึงมันอาจจะไม่เหมาะอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะค่อยๆซึมซับค่อยๆเป็นการสะสมประสบการณ์ไปเรื่อยๆได้นะคะก็จากมันก็บอกว่าจากการที่เราทำทุกๆวันเนี่ย มันเลยทำให้ เราหนึ่งได้ฝึก การรีเสิร์ช เพื่อจะเลือกงานมาว่าเราช่วงนี้จะทำอะไรดีกับสองฝึกเรื่อยๆเราได้ความเชี่ยวชาญ เราก็จะสุดท้ายก็จะได้ทั้งหมด3อย่างที่เราคิดว่าเนี่ยมันคือ ปัจจัยหลักๆในการที่จะทำในธุรกิจพวกนี้สำเร็จ ซึ่งอย่างในรูปนี้ก็จะเห็นได้ว่าอันนี้เป็นรูปรายได้ของแป้ง ช่วงแรกๆก็คือเหนื่อยมากเหมือนกันนะ ทำแบบผ่านมาหลายๆเดือนก็รู้สึกว่า เราอาจจะทำผิดหรือเปล่า แต่ก็ ฝึกพยายามพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนพอมันเริ่มที่แบบ เห็นผลแล้วทุกวันนี้ ฝั่งขวาในรูปก็จะเป็นสีฟ้ามันก็ คือรายได้ประจำเมื่อก่อนสมัยก่อนของแป้งซึ่งทุกวันนี้ งานที่ทำไว้ปีที่แล้วเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะปล่อยเป็น passive income ได้แหละแต่ก็ เป็น passive ที่ เยอะกว่าตอนสมัยงานประจำ ก็ ถามว่า ปริมาณ ถ้าเริ่มต้นเนี่ยเราจะไปฝึกที่ไหนได้บ้างนะคะ ก็สำหรับของแป้งก็จะมี ที่แนะนำคือจริงๆมันจะมีเว็บทั้งเว็บเสียเงินเว็บที่มีเงื่อนไขต่างๆเว็บที่ฟรีอะไรเงี้ยก็อย่างเว็บไซต์ POD ก็จะมีเป็นพวกนี้ Etsy ตอนนี้ปิดรับคนไทยก็อาจจะต้องผ่านไปก่อน Merch by Amazon คือเว็บไซต์ที่ถือว่าตลาดใหญ่ที่สุดในโลก ถ้าเป็นไปได้ก็อยากให้เข้าไปทำให้ได้นะคะ แต่ก็ช่วงนี้ประมาณปีที่ผ่านมาก็ เหมือนเขาไม่รับคนเอเชีย สำหรับแป้งแป้งสมัครไปประมาณ10รอบ ก็ไม่ผ่าน ก็เลยตัดสินใจซื้อ Account ก็ จะถามว่าซื้อ Account ตามดีไหม ก็บอกว่าไม่จำเป็น ใครพร้อมมีทุนทรัพย์ ก็อยากลองก็ลอง แล้วก็แต่ถ้าคนที่อยากจะลองฝึก ลองแบบพัฒนาตัวเองไปก่อน แนะนำให้ไปทางเว็บไซต์ที่เขียนด้านล่างก็คือ Redbubble TeePublic Spreadshirt Sasser อะไรพวกนี้มันก็จะเป็น ธุรกิจ POD เหมือนกัน แต่ว่าตลาดมันจะเล็กกว่า ก็แต่ว่ามันก็ สามารถที่จะลงงานได้เรื่อยๆ ไม่จำกัด เหมาะที่สำหรับการฝึก พัฒนาตัวเอง พัฒนางาน พัฒนาการ research พอเมื่อไหร่ค่อยไป Merch by Amazon ไม่ช้าไปค่ะ โอเคนะคะ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับหลายๆคนให้ตัดสินใจได้ง่ายขึ้นว่าจะทำยังไง จะเริ่มต้นยังไงดี แล้วก็ เน้นการฝึก แล้วก็ การลงทุนทุกอย่างต้องใช้เวลา นะคะ แต่ว่าสำหรับแป้งแป้งมองว่าคุ้มค่ามากค่ะสำหรับธุรกิจนี้สวัสดีค่ะอ้ออย่าลืมฝากติดตาม Facebook Page Merch by Amazon สำหรับเริ่มต้นด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ แล้วพบกันใหม่